โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันสุดยอดจริงๆ
ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าน้ำผักผลไม้รวมในแก้วนี้จะมีตั้ง12ชนิด ที่โถเยอะมากจริงๆและยังช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วยเป็นเครื่องดื่มเพื่อคนรักสุขภาพอย่างแท้จริงป่ะวัยรุ่นไปลองชิมกัน
ใช่แล้วครับวัยรุ่นฟังไม่ผิดหรอกเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ว่านั้นก็คือยูนิคน้ำผักผลไม้รวมผสมน้ำบีทรูท 100% ประกอบไปด้วยผักผลไม้12ชนิดมีฟักเขียวแอปเปิ้ลแครอทส้มบีทรูทองุ่นขาวสับปะรดแครอทม่วงสตรอเบอรี่ราสเบอรี่ blackcurrant และก็เชอร์รี่มีทั้งหมด12ชนิดน้ำผักผลไม้รวมยูนิค 100% เข้มข้น
ที่รังสรรค์มาจากธรรมชาติเป็นวัตถุดิบชั้นดีมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant และยังมีวิตามิน A B C E สูงอีกด้วยบีทรูทช่วยบำรุงผิวพรรณสวยจากภายในดื่มแล้วสดชื่นดีต่อใจและร่างกายเพื่อสุขภาพ
น้ำผักผลไม้ 100% ตายูนิคนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันครับในแบบนักชิมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเรามีหลักการชิมอยู่4อย่างครับคือมีรูปมีกลิ่นมีสีและก็มีรสชาตินะครับผมหลักในการชิมครั้งนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาแกะชิมกันเลยครับน้ำผักผลไม้รวมผสมน้ำบีทรูท 100% ตรายูนิคครับเราจะมาเริ่มกันครับข้อหนึ่งก็คือรูปลักษณ์ครับรูปลักษณ์แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจสวยงามครับแพ็กเกจเวลาเราเห็นครับเป็นที่น่าหยิบมาดื่มครับผมมีแพ็กเกจที่สวยงามจุดเด่นของแพ็กเกจนี้ก็คือมีรูปของบีทรูทนะครับบีทรูทมีรูปของแครอทม่วงครับแล้วก็มีรูปของผลไม้ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น แอปเปิ้ลส้ม องุ่นเชอร์รี่นะครับเวลาเราไปเปิดตู้หรือว่า
เราไปเจอตามร้านค้าต่างๆนะครับมันก็เป็นจุดเด่นทำให้มองเห็นง่ายนะครับรู้แป๊บเห็นแป๊บรู้ปั๊บไม่ใช่เห็นปั๊บรู้เลยทันทีว่าเป็นน้ำผลไม้นะครับสามารถหยิบเอามาดื่มก็ได้ครับผม
จะเป็นอย่างนี้ครับรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับผมครับมีทั้งวันหมดอายุครับมีทั้งวันหมดอายุด้วยด้านหน้าของเขาก็จะเขียนสรรพคุณแล้วก็สิ่งที่ดื่มแล้วแล้วก็มีประโยชน์นะครับผมมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับผมไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราเปิดมาชิมกันนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับหลักของการชิมครับขั้นตอนที่2ของเราครับก็คือสีนะครับเรามาครับพิสูจน์กันครับว่าสีของน้ำผักผลไม้รวมทั้ง12ชนิดนี้สีมันจะเป็นยังไงครับผม เทใส่แก้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูสีนะครับ ครับสีของมันก็จะเป็นออกสีแดงๆจำๆครับผมสีที่น่ากินนะครับผม นี่ครับสี ลักษณะของสีครับ ลักษณะของสีเวลาเราเปิดนะครับเวลาคนเห็นก็ จะได้ความเขารู้สึกว่าอยากกินสีเป็นสีที่สดใสครับเป็นสีที่มาจากธรรมชาติครับสีที่เป็นแบบหน้าเราครับผักผลไม้รวมครับทั้ง12ชนิดครับ เรื่องของสีไปแล้วนะครับผมต่อไปเรื่องของกลิ่นครับเรามาลองดมกลิ่นดูครับว่ากลิ่นของน้ำผักผลไม้ทั้ง12ชนิดนี้น้ำผักผลไม้รวมผสมน้ำบีทรูท 100% แบบเข้มข้นนี้จะเป็นยังไงครับลักษณะของกลิ่นครับ กลิ่นนี้แบบ มันหอมแบบ หอมแบบสดชื่นสดชื่นนะครับ หอมแล้วมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าออกหอมมีความแบบเปรี้ยวมีความกลิ่นแบบ หอมแบบข้าวละมุนหอมแบบ รู้สึกได้ถึงน้ำผลไม้รู้สึกได้ถึงความหวานรู้สึกได้ถึงความเปรี้ยวนี้ครับ เป็นกลิ่นที่น่าลองครับเป็นกลิ่นที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นเวลาได้กลิ่นไปแล้วนี่สามารถดื่มได้ครับจริงครับสำหรับเรื่องกลิ่นไปแล้วครับต่อไปครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือการชิมครับการชิมรสชาติครับการชิมรสชาติของเราเราชิมตอนนี้นี่จุดมุ่งหมายของเราก็คือ เราจะชิมเพื่อให้ได้รับรู้รสชาติว่าน้ำผักผลไม้รวมทั้ง 12 ชนิดนี้น้ำผักผลไม้รวมผสมน้ำบีทรูทนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับเราจะได้ไปเจอรสชาติแบบไหนบ้างนะครับเราจะไม่ได้มุ่งเน้นว่ามันจะมีรสชาติที่เป็นแบบอร่อยหรือว่าถูกใจใครหรือไม่นะครับเราจะวิเคราะห์ทางด้านว่ารสชาติของเครื่องดื่มชนิดนี้มันเป็นยังไงครับเหมือนกับเราไปทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับผมว่าเราจะไปเจออะไรบ้างครับกับรสชาตินี้ครับรสชาติของน้ำผักผลไม้รวมผสมน้ำบีทรูทนะครับ 100% นะครับผมขออนุญาตครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับ กลิ่นหอมๆหอมมากครับ เรื่องของกลิ่นที่หอมหอมนี่หอมคือเป็นสิ่งที่ จะดึงดูดทุกท่านให้มาชิมครับให้ได้ลองชิมครับไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ไม่เคยลองชิมครับเวลาได้กลิ่นนี้ไปโอ้โหคือเป็นแบบต้องลองครับเป็นกลิ่นที่เหมาะสมมากๆครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลองกันนะครับลองครับรสชาติของเขาจะเป็นยังไงครับผม รสชาติของเขาครับก็จะมีเป็นแบบ เป็นความเป็นแบบละมุนครับละมุนแล้วก็จะมีความเข้มข้นรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดๆครับจะมีความเป็นธรรมชาติครับจะมีรสชาติจะไม่โดดอะไรมากมายนะครับ ดื่มแล้วสดชื่นครับดื่มแล้วสดชื่นครับ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันสุดยอดจริงๆครับเครื่องดื่มนี้นะครับผมโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะครับผมอย่าลืมนะทุกท่านไปลองชิมกันนะครับน้ำผักผลไม้รวมผสมน้ำบีทรูท 100% เข้มข้นตายูนิฟนะครับไปชิมที่ตะกร้าก็ได้เลยนะครับหรือว่าไปดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับโอ้โหอร่อยแบบนี้ต้องบอกต่อครับสุดยอดจริงๆครับเมนูนี้เพื่อสุขภาพจริงๆนะครับผมเมนูนี้บอกได้คำเดียวครับว่าอร่อยมากๆลำแต่แต่ครับอร่อยมากลำแต่แต่สุดยอดครับ